โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันเดียวกันนะครับกับที่ผมลงคลิปชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ผมก็เล่นผ่านมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับไปลุยกันนะครับ ว่าทีมที่ผมใช้ผ่านชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมีทีมไหนบ้างนะครับ สำหรับทีมที่ผมใช้ในการผ่านหอคอยลูน่าชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ห้า ทีมด้วยกัน ทีมแรกนะครับก็จะมีชิซุรุ ยูคาริ มิซาโตะ แคลซัมเมอร์ แล้วก็เคียวกะนะครับ ก็แคลซัมเมอร์เนี่ยผมใช้ใน หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปทีนึงแล้วใช่ไหม และอันนี้ผมก็ยืมเพื่อนมานะครับ หลายคนก็อาจจะงงว่า เอ้ย เล่นในวันเดียวนี่ แล้วทำไมถึงมีแคลซัมเมอร์สองรอบ อันนี้ก็คือผมไปยืมเพื่อนมานะครับ โอเค หน้าที่ของทีมแรกนะครับ ก็คือจัดการลูกน้องสองตัว แล้วก็ต่อเลือดคุรุมิให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม โอเค ปาร์ตี้ที่สองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมิฟูยุ ซึซึนะ อาโออิ จิกะ แล้วก็ยูกินะครับ คือทีมนี้นะครับ ก็เอาไว้จัดการคุรุมิอย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นทีมที่สองเนี่ย ผมก็เลยจ่ายตัวไม่แพงมาก เพราะหน้าที่ของมันมีอย่างเดียวคือฆ่าคุรุมิให้ได้นะครับผม ทีมที่สามนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมิยาโกะ ซึมุกิ คุรุมิคริสต์มาส ริน แล้วก็อาริสะนะครับ หน้าที่ของทีมนี้หลักๆ ก็คือจัดการนานากะนะครับ โดยใช้ซึมุกิเนี่ยลากนานากะที่อยู่ข้างหลังบอสขึ้นมาข้างหน้านะครับ แล้วก็โจมตีด้วย ulti ของอาริสะรัวๆเลยนะครับผม ตีจนกว่าจะตาย เอ่อ ที่ผมใส่รินและคุรุมิมานะครับผม เพราะว่าสองคนเนี้ยมีความสามารถในการต้านเวทบอสนะครับ เอาไว้ยื้อบอสกับนานากะได้ดีมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุรุมิคริสต์มาสนะครับ ก็เป็นตัวอีเวนต์ล่าสุดที่ได้รับมา น้องเนี่ยนะครับมีความสามารถในการกาง field ต้านเวทให้กับเพื่อนๆในทีมด้วย บอกเลยว่าเห็นตัวเล็กอย่างนี้เก่งมากเลยนะครับ อันนี้นะครับผมต้องขอเตือนก่อนนะครับว่า ในระหว่างที่เราจัดการนานากะนะครับ ห้ามใช้ ulti ของซึมุกิเด็ดขาดเลย เพราะว่า ถ้าเราใช้ ulti ของซึมุกิอ่ะมันจะลากนานากะไปอยู่ข้างหลังบอสนะครับทำให้ ulti ของอาริสะแทนที่จะไปโดนนานากะมันจะไปโดนบอสแทนนะครับ อันนี้คือผมลองมาแล้วนะครับ ก็เลยเตือนไว้ก่อน แล้วหลังจากที่เราจัดการนานากะได้แล้วเราจะใช้ ulti ใช้ skill อะไรใช้ไปเลยนะครับผม โอเค สำหรับปาร์ตี้ที่สี่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเปโกลิน มาโคโตะ คุรุมิ เอ่อ คริสติน่า แล้วก็ยุยนะครับผม โอเค หน้าที่ของทีมนี้ก็คือทำ damage ใส่บอสให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ โดยผมใช้ยุยเนี่ยในการ heal ยื้อด้วยนะครับผม ที่ผมใส่คุรุมิมาเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ คุรุมิจะอยู่ในตำแหน่งที่สามนะครับของทีมนี้ก็คือจะรับไอ้เรื่อง skill พันธนาการของบอสนะครับ แล้วก็ไอ้การโจมตีแบบ ตำแหน่งที่สามอะที่มันแรงๆนะครับผม ทีมนี้นะครับทำ damage บอสไปได้ทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสน damage นะครับ ก็ บอกเลยว่าเห็นอย่างนี้แต่ตีแรงพอสมควรเลยนะครับ เพราะมีคริสติน่ากับมาโคโตะเนี่ยเออมันเป็นคู่หูทำ damage รุนแรงอยู่แล้วไง อ่าสำหรับทีมที่ห้านะครับก็จะประกอบไปด้วยจุนคาโอริมิมิโคกซัมเมอร์แล้วก็มิยาโกะฮาโลวีนอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับคือคลิปที่เพื่อนๆจะได้ดูเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ทีมยกเว้นทีมที่ห้าคือผมลืมอัดนะครับที่ผมใส่มิมิมาเนี่ยก็คือเอาไว้รับไอ้ skill พันธนาการของบอสเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวมิมิอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้ ulti อ่ะมันก็ตีบอสแรงอยู่แล้วนะครับก็เลยใส่น้องมิมิมา เสียดายที่ไม่ได้อัดวิดีโอทีมนี้นะครับก็คือมันเป็นทีมที่เอาจัดการบอสลงพอดีเลยนะครับเพราะว่า คือหลังจากจบทีมที่สี่อ่ะเลือดของบอสมันจะเหลือประมาณล้านสองนะครับ ก็ทีมที่ห้าก็จัดการไอ้เลือดล้านสองที่เหลือได้แบบพอดีพอดีเลยครับผม โอเคเดี๋ยว จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่าทีมแรกเข้าสนามแล้วนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยผมกด ulti ยูคาริก่อนเลยนะครับมันเป็น barrier ต้านเวทอะครับแล้วก็อ่ะ กด ulti ของแคลซัมนะฮะแล้วก็เคียวกะไปเลยนะครับเพราะว่าแคลซัมเนี่ยปา skill ลดเกราะเวทเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมก็ใช้มิสโตะฮิลนะครับแล้วก็มิสโตะเนี่ยมันแจกเกราะต้านเวทให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยนะครับผม โอเคอันนี้ก็คือเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับก็ตีไปเรื่อยๆครับ อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับคือนานากะเนี่ยมันโจมตีมันเป็นการโจมตีประเภทข้ามหัวนะฮะแต่ว่า เวลานานากะตีทีมเนี่ยคือนานากะจะตีมิสโตะ นะครับแล้วมิสโตะอ่ะคือมันถึกอยู่แล้วนะครับมันเลยแบบโดนความเสียหายนานากะเต็มชุดอ่ะแต่ก็ยังไม่ตายนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลย แต่อันนี้ก็คิดว่าถ้ามิสโตะสี่ดาวอาจจะไม่ไหวมั้งต้องเป็นมิสโตะห้าดาวเท่านั้นล่ะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ โอเค ตีไปเรื่อยๆครับลูกน้องตัวที่สองใกล้ตายแล้วนะ โอเค ก่อนตายกางโล่ให้เพื่อนก่อน <laughs> เฮ้ยยื้อได้ยื้อได้อ่าให้มิสโตะฮิว แต่โดนคุริมิ ฟาดก็ตายอยู่ดีนะครับ อ่าโอเคเราจัดการลูกน้องตัวที่สองได้แล้วครับเราก็จะต่อเลือดคุรุมิให้มากที่สุดเท่าที่จะได้แล้วนะครับ อ่ามิสโตะตาย เอือตายกันหมด คืออันนี้ผมก็ลังเลแหละว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะครับ แต่ก็คิดว่าเออมันก็เดี๋ยวจัดทีมที่แบบลากคุรุมิไปด้วยแล้วกันครับผม โอเค อ่าทีมที่สองนะครับก็จะเป็นทีมที่เอาไว้จัดการคุรุมิอย่างเดียวคือเลือดคุรุมิเนี่ยมันเหลืออีกแค่ครึ่งหลอดแล้วไง ผมก็เลยใส่จิกะเนี่ยเอาไว้แบบ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับ อาร์ โอ อี กับซูซูนะเลยเสียดายนะครับที่ไม่ได้กด ulti ของมิฟูมิฟูยุนะครับ เอื้อ อาร์ โอ อี ตาย คือจริงๆก็อยากจะเริ่มใหม่นะ แต่พอดีเผอิญว่ามันจัดการคุรุมิได้พอดีไง ผมก็เลยแบบ เออ ไม่เริ่มใหม่ละ ก็ตายกันหมดนะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกครับ หน้าที่ของทีมสองคือจัดการคุรุมิเท่านั้นเลย ตัวที่ผมจ่ายมันก็เลยมันไม่แพงมากเท่าสักเท่าไหร่นะครับ อ่า เรามาดูทีมที่สามกันนะครับ คือตอนเนี้ยซึมุกิลาก เอ่อ นานากะเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูอาริสะกัน เนี่ยครับ อาริสะจะยิงโดนนานากะแล้วนะ ตะกี้นานากะยิงคุรุมิ คุรุมิไม่ตายนะฮะ เนี่ยครับ คือผมจะไม่กด ulti ของซึมุกิเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะลากนานากะไปข้างหลังบอสแทนนะครับ ทำให้กลายเป็นว่า ulti ของอาริสะมันจะยิงไม่โดนนานากะละ ทีมนี้นะครับผมก็ได้รับคำแนะนำมาจากแอดมินกลุ่มนี้แหละครับ โอ้อันนี้โชคดีไปนะครับ คือนานากะยิงหัวพุดดิ้ง แต่พุดดิ้งเนี่ยเป็นผีอยู่นะครับผม โอเค อาริสะยิงปิด อืม เรียบร้อยครับ แล้วก็พออาริสะตายปุ๊บเนี่ย มี skill อะไรใช้ได้ใช้ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องกักแล้ว อันนี้ลินก็ฮิวหมู่แล้วก็ต้านเวทก่อนนะครับ อ่า อาริสะยิงแถม สองหมื่นสี่นะครับ แล้วก็กางฟิล ก็กดไปเรื่อยๆครับผม แน่นอนว่าหมดเวลาก็ปล่อยตายนะครับ เออ โอเค ไม่เป็นไร อ่า ทีมที่สามมาแล้วนะครับ เลือดบอสนะครับ อยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นนะครับ ก็ปัดเป็น สองล้านสามแสนแล้วกันเนาะ อืม อันนี้นะครับ ก็คือเลือดคริสติน่าเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใช้ยุยฮิวไปเลยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็เหมือนเดิมครับ อันติใครใช้ได้ใช้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง อือหือ อันนี้คือผมก็รีบกดใช้อันติของคุรุมินะฮะ เดี๋ยวโดนพันธนาการอีกก็จะไม่ได้ใช้ยาวๆ คริสติน่าฟันไปอีกครับ เจ็ดหมื่นห้า อืม ยุยฮิวทันนะครับ คริสติน่าฟันไปอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า อันนี้อันมาโคโตะก็เจาะเกาะไปนะครับ อืม แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย อืม คุริมิฟาดไปอีกหมื่นสองนะครับ อืม ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าอันติยุยจะฮิวทันหรือเปล่า เพราะมาโคโตะนี่ก็ตายเกือบตายไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน โอเคหมดเวลาครับ ก็ปล่อยตายเลยทั้งห้าตัว เสียดายเหมือนกันนะ น่าจะยื้อได้อีกนิดนึง สำหรับในส่วนของทีมที่ห้าเนี่ย อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ที่ผมลืมอัดวิดีโอ ก็ทีมที่ห้านะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยจุน คาโอริ มิมิ โคกซัมเมอร์ แล้วก็มิยาโกะฮาโลวีนนะครับ คือก่อนหน้านี้มันมีทีมที่ผมใช้พยายามดันโคกซัมเมอร์เนี่ยไปอยู่ตำแหน่งที่สามนะครับ แต่ด้วยความที่โคกซัมเมอร์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีทั้ง boost โจมตีกายภาพให้เพื่อน มีทั้งกระโดดไปลดเกราะนะครับ แล้วก็มีทั้ง heal แรงพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นโคกซัมเมอร์ห้ามย้ายมาอยู่ตำแหน่งที่สามเด็ดขาดเลยนะครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะใส่น้องมิมินะครับ เพราะว่าน้องมิมิเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องกด ulti แครอทนะ แต่ตัวน้องมิมิเองอ่ะมันก็โจมตีแรงอยู่แล้วนะครับผม หลังจากที่จบทีมที่สี่แล้วอ่ะ เลือดบอสอะครับ มันจะเหลืออีกประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนใช่ไหม คือทีมนี้แหละครับ จัดการบอสด้วย damage หนึ่งล้านหนึ่งแสนที่เหลือเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งจริงๆนะครับ ที่ผมลืมกดอัดวิดีโอสำหรับทีมนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยผมอะวางแผนว่าอยากจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับ เกี่ยวกับตัวผมเอง หรือไม่ก็เกี่ยวกับเกม Princess Connect นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีคำถามสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ในคลิปอื่นๆก็ได้นะครับ ผมจะรวบรวมคำถามนะครับ แล้วก็จะเอามาตอบเป็น คิว แอนด์ เอ ไปนะครับ สักประมาณ สิบ ข้อแล้วกันนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ